ที่มีการยืนยันพบผู้ป่วยเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ในไทยนะคะ
As the coronavirus outbreak continues, two very contrasting statistics from different parts of the world.
Now to growing concerns about the deadly coronavirus officially hitting the U S. Here's what we know. A Washington state resident fell ill after returning from Wuhan, China.
เกือบหนึ่งปีแล้วที่ประเทศไทย ประสบกับสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า หลายแห่งต้องถูกล็อกดาวน์มากกว่า สาม เดือน ทำให้การเดินทางในบางแห่งนั้นไม่สะดวกในการเยี่ยมเยียนสมาชิกมากนัก แต่การช่วยเหลือสนับสนุนงานด้านพันธกิจคริสตจักรร่มเย็นนั้นไม่เคยหยุดเช่นเดียวกับอาจารย์นินอุมา ศิษยาภิบาลคริสตจักรห้วยเฟืองร่มเย็น ที่เธอไม่เคยหยุดในการเยี่ยมเยียนสมาชิก อาจารย์นินอุมาได้เล่าให้เราฟังว่า เนื่องจากตนเองไม่ได้เป็นคนพื้นที่ แต่มีโอกาสมารับใช้พระเจ้าที่คริสตจักรแห่งนี้ การทำงานคริสตจักรในท้องถิ่นนั้น เริ่มต้นจากการปลูกผักสวนครัวเพื่อแจกจ่ายให้กับคนในหมู่บ้าน และสมาชิกในคริสตจักร เพื่อต้องการที่จะสร้างความสัมพันธ์กับคนในชุมชน หมู่บ้านแห่งนี้ให้มากยิ่งขึ้น
ค่ะก็ตั้งแต่เราเริ่มเข้ามาที่นี่ เราไม่รู้จักคนในชุมชน เพราะว่าไม่ใช่บ้านเกิดของเรา แต่ว่าเป็นชนเผ่าเดียวกัน แต่ว่าเราไม่ใช่คนในชุมชนก็จะไม่ไม่ถ้าเราไม่เข้าไปในชุมชน ไม่เรียนรู้วิถีชีวิตของเขา ก็จะทำให้เราไม่เข้าใจไม่รู้จักเขา แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เรารู้จักเขามากที่สุดก็คือ การที่เราเข้าไปร่วมในงานของเขาอย่างเช่นเก็บลิ้นจี่หรือว่าเกี่ยวข้าวหรือว่าช่วงนี้ก็คือเก็บดอกเก๊กฮวยก็คือจะเป็นช่วงที่มีคนงานมาเยอะ แล้วก็เวลาที่เราเข้าไปปฏิสัมพันธ์เนี่ยจะทำให้เราได้พูดคุยแล้วก็เป็นบรรยากาศของธรรมชาติ ที่เขาจะแสดงความเป็นตัวของเขาเองออกมา แล้วก็ส่วนตัวเราก็สามารถที่จะสร้างความรู้สึกที่ดีๆให้กับเขาได้เนี่ยค่ะแล้วก็จะทำให้เรารู้จัก ความรู้สึกของเขาความต้องการของเขาแต่ถ้าเราอยู่แบบเฉยๆแล้วเราก็ไปที่บ้านของเขาประกาศกับเขาตรงๆเนี่ยมันจะ เป็นบรรยากาศของความเหมือนไม่เป็นกันเองอะ แล้วก็แต่ถ้าเรามาทำงานร่วมกับเขาก็จะทำให้เราสัมผัสถึงความเป็นธรรมชาติ วิถีชีวิตของเขาแล้วก็บางครั้งเขามีปัญหาเขาก็จะเล่าให้เราฟัง อาจจะเป็นปัญหาครอบครัวอาจจะเป็นปัญหาในหมู่บ้านอะไรเงี้ยเราก็จะทำให้เรารู้จักเขามากขึ้นแล้วก็ ถ้าพระวิญญาณทำงานเปิดใจให้กับเราคุยกับเขาประกาศข่าวประเสริฐก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะ ประกาศกับเขาในช่วงนี้แล้วก็แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่า เพราะว่าในการเก็บเกี่ยวเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เป็นคนชาวสวนเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ ทุกบ้านทำเหมือนกันแล้วก็จากคนงานก็จะขาดแล้วก็ มันจะเป็นช่วงที่ทำให้เขาเดือดร้อนแล้วก็เวลานั้นเขาก็จะต้องการความช่วยเหลือจากเรา ฉะนั้นก็สิ่งที่ส่วนตัวที่เห็นว่าสำคัญก็คือว่าการที่เราจะสำแดงชีวิตความรักของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราเนี่ยให้กับเขาได้ก็คือสิ่งช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็คือช่วงที่ คนที่กำลังต้องการความช่วยเหลือ อ่าแต่ถ้าสมมติว่าฉะนั้นถ้าเวลาที่เขาเดือดร้อนที่เขาต้องการความความช่วยเหลือก็แสดงว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องการเรา เวลาที่เขาต้องการเราเราเข้าไปช่วยเหลือเขาอันนี้คือเป็นการสำแดงความรักการประกาศที่ดีที่สุดที่เท่าที่สัมผัสมาที่เคยอยู่ที่นี่ค่ะ
เธอเลือกวิธีการทำความรู้จักคนในชุมชน ด้วยการช่วยเหลือชาวบ้านและสมาชิก ปลูกข้าว เก็บลิ้นจี่ และเก็บดอกเก๊กฮวย เพื่อสำแดงความรัก และทำความรู้จักกับคนในหมู่บ้าน เพราะถึงเวลาในการเก็บเกี่ยวนั้น คนในหมู่บ้านจะมากันเยอะมาก จึงถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการประกาศข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์ต่อผู้ที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าได้ดีอีกด้วย
ส่วนตัวเป็นศิษยาภิบาลของคริสตจักรห้วยเฟืองก็ขอบคุณมากค่ะที่ทางร่มเย็นได้มีส่วนในการสนับสนุนทั้งทางคริสตจักรห้วยเฟืองแล้วก็รวมทั้งศิษยาภิบาลผู้ทำการที่นี่ก็ เราเชื่อว่า แล้วก็เรามีความหวังว่า คนเมียนที่นี่จะรู้จักพระเจ้า แล้วก็ แล้วก็ที่สำคัญก็คือขอบคุณพระเจ้าที่การสนับสนุนของคริสตจักรร่มเย็นทำให้การทำงานของผู้ทำการสามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสำแดงชีวิตการช่วยเหลือ คนที่ต้องการรับการช่วยเหลือก็ ขอบคุณมากค่ะแล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรสำหรับพันธกิจร่มเย็นแล้วก็รวมทั้งทุกๆคนที่มีส่วนในการถวายรวมทั้งการอธิษฐานเผื่อ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
พันธกิจคริสตจักรร่มเย็นได้ดำเนินงานมา สามสิบเก้า ปีแล้ว ปัจจุบันพันธกิจร่มเย็นได้สนับสนุนการดำเนินงานของผู้รับใช้และค่าเช่าอาคารสถานที่ทั้งหมด สิบหก แห่ง คริสตจักรในพันธกิจร่มเย็นอยู่ทั่วทุกภูมิภาคในประเทศไทยทั้งหมด เก้าสิบสาม แห่ง สามสิบเอ็ด จังหวัด คริสตจักรจะต้องเป็นธารน้ำแห่งพระพร ไหลออกไปให้ไกล และไหลออกไปอย่างกว้างขวาง คริสตจักรต้องถวายใจ ถวายกาย ถวายชีวิต ถวายคำอธิษฐาน ถวายเวลา และถวายทรัพย์ เพื่อทำให้การขับเคลื่อนทำตามพระมหาบัญชาให้สำเร็จ ตามพระประสงค์ขององค์พระเยซูคริสต์ เราได้รับพระพรและความรอด เพราะมีหลายคนเสียสละเพื่อเรา ถึงเวลาที่เราจะร่วมพลังช่วยให้ผู้อื่นได้รับพรเช่นกัน แล้วผู้ที่ยังไม่เชื่อจะร้องเรียกพระองค์ได้อย่างไร และผู้ที่ยังไม่เคยได้ยินเรื่องของพระองค์จะเชื่อได้อย่างไร และหากไม่มีใครประกาศเรื่องของพระองค์ พวกเขาจะได้ยินได้อย่างไร